สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานbyครูโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ จดหมายพ่อถึงลูกท่านผู้ฟังครับ จดหมายพ่อถึงลูกนี้นะครับเป็นจดหมายที่ เกี่ยวกับการตอบจดหมายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2513 ในจดหมายกล่าวไว้ดังต่อไปนี้ 9 พฤษภาคม 2513 อาตมาเดินทางมาถึงวัดแล้วโดยปลอดภัยด้วยประการทั้งปวง แต่พอมาถึงวัดเห็นงานที่มอบหมายให้ช่างจัด ทำตามลำพัง ไม่เป็นไปตามที่ควร เมื่อเรื่องมันเป็นอย่างนี้ การที่จะเดินทางมากรุงเทพคราวนี้ต่อไปจึงต้องเปลี่ยนกำหนดการ เดินทางใหม่ดังนี้ วันที่ 18 มิถุนายน เดินทางจากวัดท่าซุงไปดำเนินสะดวก พักที่ดำเนินสะดวกถึงวันที่ 20 วันที่ 21 ออกเดินทางจากดำเนินสะดวก ไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันที่ 22 เป็นประธานบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดประจวบ พักอยู่อีก1วัน รุ่งขึ้น 23 เดินทางเข้ากรุงเทพ แล้วก็พักบ้านวาสนา 24 ถึง 25 2 วันนี้คงพักบ้านอูด สำหรับวันที่ 25 มีกิจบ้านคุณฉลวย แต่ก็ไปพักบ้านคุณอูด วันที่ 26 ถ้าทางบ้านนี้ว่าง ขอให้ไปรับอาตมาตอนเย็นจากบ้านคุณอูด จากมาที่บ้านค้าง1คืน วันที่ 27 ถ้าที่บ้านนี้ไม่มีกิจกรรมจำเป็น ต้องออกนอกบ้านหรือมีกิจอื่นที่สำคัญกว่า จะอยู่ที่นี่จนกว่าจะถึงเวลา 16 นาฬิกา จึงจะกลับไปพักที่บ้านคุณอู๊ดใหม่ ทั้งนี้เพราะวันที่ 27 เป็นวันเสาร์ ให้โอกาสแก่บรรดานักปฏิบัติเพื่อเปลื้องความสงสัย วันที่ 28 พักบ้านคุณอู๊ดอีก1วัน เพื่อให้โอกาสแก่บรรดาศิษย์ที่หวังการปฏิบัติ เช้าตรู่ของวันที่ 29 เดินทางจากกรุงเทพกลับจังหวัดอุทัย ที่แจ้งหมายกำหนดการมาให้เพื่อสะดวกแก่การคอยพบ จะได้ไม่ต้องติดตามการเคลื่อนไหว มิฉะนั้นก็ต้องคอยสืบข่าวกันลำบากเปล่าๆเรื่องของคนที่แปลว่ายุ่ง มันก็ต้องยุ่งตามปกติ ถ้าไม่ยุ่งเราก็ไม่ใช่คน ยุ่งอื่นไม่สำคัญเท่ากับยุ่งเกาะเรื่องไรเลิกเกาะ เลิกพอใจ โลกามิตร เมื่อนั้นสิ้นทุกข์เกาะโลกามิสมากเท่าไหร่ ความยุ่งอันเกิดจากการยึดถือก็มีมากเท่านั้น คนอื่นเขาเป็นอย่างไรช่างเขา อย่าไปเพ้อไปแบกเขาเมื่อเรายังมีกำลังใจน้อย ตอนนี้จงพยายามแบกและขัดเกลาตนเองให้มาก เพื่อตนเองสะอาดดีแล้วไม่มีละอองความเศร้าหมองเปื้อน ไม่มีความเศร้าหมองเปื้อนเปอะ มีกำลังที่ดี พอที่จะสลัดความ ยึดเหนี่ยวของกิเลสได้แล้วมีตนเป็นอิสระ และเมื่อนั้นจึงค่อยสนใจกับเรื่องของคนอื่น ที่พูดอย่างนี้ อย่าเข้าใจว่าผิดนะให้เป็นคนไร้ความเมตตาปราณี ที่แนะมานี้ในส่วนที่มองเห็นคนอื่นในแง่ร้าย คือเห็นเขาทั้งหลายว่ายังมีการพัวพันด้วยกิเลส ตัณหา อุปาทานกรรมแต่ลืมมองเราเอง ถ้าจะมองคนอื่นด้วยปรารถนาสงเคราะห์ก็มองได้ ถือว่ามองดี เพราะมีเมตตาปราณีแต่ว่าจะมองเขาในอารมณ์ ตรงข้ามจากนี้โดยมองว่าทำไมเขาจึงยุ่งนัก ไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางเป็นต้น การมองทำนองนี้เป็นอุปกิเลสเป็นเสียอย่ามอง ถ้าอารมณ์อย่างนั้นจะพึงมีก็จงเตือนตนเองว่า ก็เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก ในเมื่อเขาเป็นคนเขาก็ต้องมีอารมณ์ และความประพฤติอย่างนั้น เราเองก็เหมือนกัน ขณะที่แอบไปยุ่งกับสิ่งที่เขาพอใจ โดยจะแอบไปวางแผนใหม่ ในเหตุที่เขายังไม่ต้องการ อันนี้เป็นเรื่องที่เราเองก็ต้องแอบเป็นคนเขาพอใจแล้ว ตราบใดที่เขาเป็นคน เราจะสร้างคนอื่นให้พ้นจากความเป็นคนไม่ได้ แต่ว่าเมื่อไรเราเลิกเป็นคนทำตนให้เป็นพระ เมื่อนั้นแหละเราก็สามารถจะเปลี่ยนแปลง สร้างสรรค์ให้คนอื่นเลิกเป็นคนได้ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนอยู่และเข้าไปยุ่งกับคนอื่น บางทีคนคนนั้นเขามีส่วนเป็นคนเต็ม 100% อยู่แล้ว เมื่อเราเข้าไปยุ่งอีกราย จะกลายเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ในการเป็นคนให้แก่เขามากขึ้น แทนที่จะช่วยให้เขาพ้นจากความเป็นคนก็กลายเป็นการเพิ่มคนให้แก่เข้า เมื่อมันเข้าก็ไปกันใหญ่ เมื่อวันเดินทางกลับมาทางอยุธยา รถวิ่งสบายเพราะรถ สวนทางน้อยทางสะดวกจากกรุงเทพถึงอยุธยา1 ชั่วโมง จากอยุธยาถึงอ่างทอง30 นาที จากอ่างทองถึงเขื่อนชัยนาท1 ชั่วโมง จากเขื่อนชัยนาทถึงตลาดมโนรม12 นาที เวลาที่เดินทางมาไม่ช้าแต่ขณะมาแอบมองเห็น ศพรถบรรทุกน้ำมัน แกนอนคอยอยู่แถวอยุธยาอ่างทอง เลยทำให้คิดว่าเรื่องของอนิจจังนี้เป็นของจริง รถคันนี้ดูลักษณะของรถตามที่สังเกตเห็น รู้สึกว่าแกเกิดทีหลังฉัน แกกลับมาสิ้นชีพสังขารก่อนฉัน ร่างกายของแกก็แข็งแรงกว่าฉัน เพราะทุกส่วนเป็นธาตุที่แข็งแกร่งมาก เนื้อฉันบีบอ่อนตัวตามมือแต่ทว่าร่างกายของรถบีบไม่อ่อน รูปร่างใหญ่โตแข็งแรงมากอายุก็ยังน้อยไม่น่าจะด่วนตาย แกแอบมาตายก่อนฉันขณะแกตายแกคงได้เตโชกสิณมาก่อน เห็นแกอธิษฐานให้ไฟเผาผลาญแกหมด ภาวะในการเป็นรถที่จะใช้งานได้ เห็นแล้วรู้สึกซาบซึ้งในพระพุทธพจน์ ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแก่ธิดานายช่างหูก ที่เมืองอละวีว่า ท่านทั้งหลายชีวิตคือการทรงอยู่เป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยงทุกคนเกิดมาแล้ว ต้องประสบกับความตายแน่นอน ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต จงรีบทำความดีเสียวันนี้และเดี๋ยวนี้ ด้วยความตายนี้ เราจะเอากำหนดแน่นอนไม่ได้คือไม่ทราบว่าเราจะตายเมื่อไหร่แน่ จะคิดว่าอายุฉันอย่างน้อยฉันยังไม่ตาย ต่อเมื่ออายุเท่านั้นเท่านี้จึงจะตายความคิดอย่างนี้เป็นอารมณ์ความรู้สึก ของปุถุชนคือมีบาปหนา ส่วนบัณฑิตย่อมคิดว่าเราตายทุกลมหายใจที่ผ่านจมูก ทั้งผ่านเข้าและผ่านออก สมัยนั้นพระพุทธเจ้าท่านเทศเท่านี้ก็เล่นเอา เปสการี เธอจำจนติดใจและในที่สุดพระพุทธเจ้ากลับไปใหม่ถามปัญหาเธอ4 ข้อ ข้อ 1ทรงถามว่าเธอมาจากไหน เปสการีตอบว่าไม่ทราบ ข้อที่ 2ทรงฌานว่าเธอจะไปไหน เธอก็ตอบว่าไม่ทราบ ข้อ 3ทรงถามว่าเธอไม่ทราบหรือ เธอตอบว่าทราบ ข้อ 4ทรงถามว่าเธอทราบหรือ เธอตอบว่าไม่ทราบ ปัญหาข้อ 4นี้เป็นปัญหาธรรมดา แต่เล่นเอาคนปวดหัว เพราะไม่เป็นไร เพราะปัญหาของพระคนเข้าใจยาก คนตอบก็ตอบอย่างพระ จะแก้ให้ทราบประเดี๋ยวจะปวดหัวตาย ข้อที่ 1ท่านถามว่ามาจากไหน นางตอบว่าไม่ทราบนั้น นางหมายคำเอาคำถามที่ทรงถามว่า เมื่อก่อนมาเกิดเป็นคนนี่ เธอมาจากไหน เธอตอบว่าไม่รู้มาจากไหน คือสวรรค์หรือนรกหรือที่ใด จึงตอบว่าไม่ทราบ ข้อที่ 2ที่ทรงถามว่าเธอจะไปไหนก็หมายความว่า เมื่อเธอตายแล้วเธอจะไปไหน สวรรค์หรือนรกหรือที่อื่นใด เธอก็ตอบว่าไม่ทราบ เพราะไม่รู้ว่าจะไปไหนแน่ เธอจึงตอบว่าไม่ทราบ ข้อที่ 3ที่ทรงถามว่า เธอไม่ทราบหรือนางตอบว่าทราบ ก็เพราะว่าทราบว่าจะต้องตายแน่ ข้อ 4ทรงถามว่าเธอทราบหรือนางตอบว่าไม่ทราบ ก็เพราะว่าไม่ทราบว่าจะตายเมื่อไหร่ เช้าสายบ่ายเย็นหรือกลางคืน ท่านถามย่อนางก็ตอบย่อทำเอาชาวบ้านหัวหมุนไปตามๆกัน เพียงถาม และตอบกันเท่านี้นางก็สำเร็จพระโสดาปัตติผล นี่เป็นเรื่องของคนจะสำเร็จ คนที่จะไม่สำเร็จให้เอาผีมาวางที่ลูกตาก็ไม่ยอมเห็น นอนกอดผีก็ไม่รู้ว่าผี แบกส้วมไปรอบเมืองก็ไม่รู้ว่าเป็นส้วม นอนอยู่ในป่าช้าก็เข้าใจว่าเป็นวิมาน เรื่องของคนเห็นอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาอย่าว่าเขาเลย เมื่อเขาถึงเขารู้เองเห็นเอง ฉันเห็นเจ้ารถน้ำมันคันนี้เข้า นึกถึงพระพุทธพจน์ที่ตรัสนั้น ทำเอาใจสบายไปนาน มันมีความสุขใจบอกไม่ถูก ทำไมถึงสุข อย่าบอกเลยนะ เอาไว้คุยกันวันหลัง วันที่ 15 พฤษภาคม 2513 เรื่องของคุณหญิงอิงบุญเงิน ความจริงไม่น่าจะตาย โรคอย่างนี้ถ้าตายก็ต้องหมายถึงผู้รักษาจะเป็นหมอหรือพยาบาล หรือเจ้าไข้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบกพร่อง เพราะเป็นโรคกรรมที่ยังแก้ไม่ได้ แต่การแก้ไขไม่ใช่การบนบานอะไร เพียงนอนใช้หนี้กรรมไปพักหนึ่งก็หายไป กรรมอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปฆาตกรรม เป็นกรรมเข้ามาตัดรอนประเภททรมาน ไม่ใช่พิฆาตเข็นฆ่า ถ้าจะเสริมบุญคือให้ผ่องใสเร็วเข้า ท่านให้บนท่านหลักเมือง กับพระแก้วบน สร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์ เอาขนาดที่คนไข้ชอบ และปางที่คนไข้รักที่สุด ลุงพุทธก็คือพญายมราช บอกว่าเท่านี้จะสดใสเร็ว แต่อย่าลืมนะว่าถ้าหมด ประมาณก็รับรองไม่ได้ โรคนี้เกิดจากประสาทมดลูกแล้วเลยไปรบกวนประสาทสมอง อาการไม่น่าจะตายเลย เรื่องคุณเสริมหลับอย่างแกเลย แกหลับมานานแล้วต่อหน้าพระพุทธเจ้า แกยังหลับเลย เคยนั่งฟังเทศน์ด้วยกัน คนอื่นเขาเบิกบานคุณเสริมแกก็หลับของแกได้ แกหากินแบบ หลับเก่ง คนที่นั่งร่วมไม่มีใครใครรู้ว่าแกหลับ หากินแบบนี้มาหลายชาติแล้วจะติกันทำไม คนฟังเทศหลับไม่เป็นเวรเป็นภัยแก่ใครไม่น่าวิตก ถามพระท่านท่านรับรองตามนี้ก็เป็นสมบัติเก่าดีกว่าส่งเสียงรบกวน ทำถึงก็หลับขณะฟังธรรม ถ้าตายขณะนั้นไปสวรรค์เลยแต่ตอนเป็นเทวดา คงเป็นเทวดาประเภทหลับอีก 25 พฤษภาคม 2513 หลังจากรับจดหมายสองฉบับสองคนพร้อมกัน เรื่องคุณหญิงสว่างจิต ที่จดหมายทั้งสองฉบับต่างก็ชมเชยกันมาอย่างคาดไม่ถึง เมื่อขณะรับจดหมายอาตมากำลังนอนกอดอาลัยตัวเอง เพราะพิจารณาว่าร่างกายดูมันอยากตายเต็มทน เมื่อของมันก็คืออนิจจังเอาแน่เอานอนอะไรกับมันไม่ได้เลย มันคอยจะแผ่หลาเอาหน้าเข้าเมืองผีเสมอ สองก็คือทุกขังมันทุก มันขังทุกเอาไว้พอแรง ท้องมันเป็นพิษมันหาเวลาปกติไม่ได้เลย เรื่องของมันก็ได้แก่การขับถ่าย กินแล้วขี้เกียจถ่าย ไม่ทราบว่ามันจะขี้เกียจไปถึงไหน เมื่อมันไม่ถ่ายให้เจ้าตัวกากที่ต้องถ่ายมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เมื่อปัจจัยมันมีอยู่ภายในเชื้อความทุกข์จากอาหารมันก็เกิดขึ้นมา มีแก๊สเกิดขึ้น มันก็ทำให้สิ้นแรงมีอาการเพลียไปทั้งร่าง เมื่อของขันมันเป็นก็เลยนอนพิจารณามัน ถามมันว่าเมื่อไรเองจะเลิกทำงานเสียที ขอให้ท่าน เครื่องดับไปเราจะได้มีสุข พอถามขันห้ามมันอย่างนี้ลุงพุทธแกก็โผล่ขึ้นมาแกบอกว่า คนอยากตายอย่างนี้ตายยากอาจจะถูกทรมานไปถึง70 ปี เมื่อแรกเราจะให้อยู่แค่60 ปีเพียงเท่านี้ก็เหลือทนแล้ว พอคิดว่าถ้าตายแล้วจะอยู่เป็นสุขแกมาบอกว่าจะต้องถูกทรมานไปถึง70 ปี เรื่องการเกิดเป็นทุกข์อย่างนี้ทุกข์หาที่สิ้นสุดไม่ได้แต่ก็ชินเสียแล้วปล่อยไป เมื่อไหร่ก็ช่าง อยู่ก็ชำระหนี้กรรมเก่าไปตายเมื่อไรหมดทุกข์เรื่องของ กายเวลาเป็นอนัตตาเอาแน่นอนไม่ได้เมื่อการเวลาเป็นอนัตตาเสียอย่างเดียว เรื่องที่จะกำหนดจุดหมายปลายทางก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องคิด คิดอย่างเดียวว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้ มีอะไรที่คิดว่าจะต้องการ ในเมื่อตายจากอัตภาพนี้ก็จงเตรียมเสียเดี๋ยวนี้พร้อมไว้ เคลื่อนเมื่อไหร่เราจะได้ไม่ขาดข้องต้องประสงค์ ว่าจะคุยเรื่องของคุณหญิงสง่าจิต แอบคุยนอกเรื่องไปเสียเยอะ เรื่องของพระแกก็ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋ออย่างนี้ เรื่องของมันก็เป็นอนิจจังอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านว่านั่นเอง จะพูดเรื่องนี้ไป ให้พูดเรื่องอื่นในที่สุดจะหาว่าการเวลาเป็นอนิจจังอย่างเดียวก็ไม่ถูก ต้องลงโทษอารมณ์เราด้วยว่ามันเป็นต้นเขาของอนิจจัง เพราะอารมณ์ไม่แน่นอนเลยเห็นการเวลาที่คงที่ว่าไม่แน่นอน เอาล่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของคุณหญิงสว่างจิตกันดีกว่า ที่ว่าคุณหญิงสว่างจิตท่านพอใจในหนังสือเล่มนั้นมากหนังสือคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐาน เรื่องนี้ต้องพิจารณาตามต้นเหตุ ความจริงหนังสือเล่มนั้นยากอ่านยากเป็นหนังสือชวนเบื่อ เพราะเป็นเรื่องที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่สนใจอ่านตลอดเล่ม เป็นหนังสือชวนตายเกือบทุกตัวอักษร เมื่อรับจดหมายอ่านทราบความแล้วเลยถามพระท่าน เวลาอ้างถึงพระพุทธเจ้าเรารู้กันว่าท่านใช้สรรพนามว่าพระ พระท่านตอบว่าอย่างนี้ 1. คุณสว่างจิต พระท่านเรียกอย่างนี้นะเรียกตามท่าน ถ้าเป็นคนที่มีบารมีขั้นกามาวจรบารมี คุณสว่างจิตจะหยิบหนังสือเล่มนี้อ่านไม่เกิน10หน้ากระดาษ ก็จะไม่อ่านต่อไปเพราะความเบื่อ ที่อ่านแล้วพอใจท่านว่าเคยเป็นคนทรงเมตตาบารมีอันปรมัตถบารมีเบื้องต้นมาแล้ว จึงอ่านหนังสือฉบับนี้ไม่เบื่อ แม้นคนอื่นก็เช่นกันท่านว่าหนังสือเล่มนี้ท่านเขียนไว้เพื่อคนระดับปรมัตถบารมีจริงๆคิดว่าปรมัตถบารมีมีระดับต้นกลางปลายเหมือนกัน เรื่องนี้เอาไว้พูดเหมือนพบกัน บทพิสูจน์ท่านว่าคนที่ทรงเมตตาบารมีมาก เกิดมาแล้วเป็นคนสวยมากมีเมตตาบารมีน้อยก็สวยน้อย อย่างคนที่เขียนหนังสือนี่คือกำลังเขียนนี่ ชาติก่อนหลายพันชาติเป็นนักรบรบดาบ เกิดมาแต่ละชาติเลยไม่สวยกับใครเขาเลยตอนนี้อาจสงสัย ว่าเดี๋ยวว่าพระท่านเขียนว่าหลวงพ่อเขียนหลวงพ่อท่านเคยเล่าว่า ตอนที่ตั้งใจเขียนเองนั้นเขียนไม่ออกเลยเพราะท่านก็ เอ็ดบอกให้จุดธูปอาราธนาท่านก่อนคราวนี้เขียนคล่องไม่ติดเลย สรุปแล้วพระท่านดลใจให้หลวงพ่อเขียน 2. คุณหญิงสว่างจิต เคยดำรงตำแหน่งนางงามไทยจัดว่าเป็นคนสวยเด่นที่ถูก คัดเลือกในยุคนั้น แต่กลับไม่มัวเมาในความงาม ทั้งฐานะก็สูง ศักดิ์ศรีเป็นเด่นแต่อารมณ์พอใจในผลทางปฏิบัติ ข้อนี้ท่านว่าเพราะมีอารมณ์อสุภกรรมฐาน และกายคตาสติกรรมฐาน มรณานุสติกรรมฐานบวกสรณคมกรรมฐานคือพุทธาธรรมาสังขานุสติกรรมฐาน มาแต่อดีตจึงพอใจในผลปฏิบัติ ไม่เมาในรูปและก็ฐานะ ท่านบอกว่าสนใจมากจะมีสุขมาก เรื่องของคุณหญิงบอกว่าตายแล้วอยากพบกันอีกกับใครต่อใครนั้นดี จิตจะเข้าถึงจุดปลายทางต้องมีที่เกาะเป็นระยะระยะ ตัวอย่างอาตมาเมื่อสมัยก่อนบวชอยากให้คนสวยในเมืองมนุษย์สักคนเอามาเป็นคู่กอง เอามาเป็นคู่ครองไม่ทันหาก็บวชเมื่อบวชแล้วพออารมณ์เข้า ข่ายกามวจรอาศัยมโนมยิทธิเป็นทุนเลยแอบไปพบนางฟ้าเข้าคราวนี้ไม่อยากได้คนแล้ว แอบไปติดพันนางฟ้าคิดว่านางฟ้านี่สวยมากไม่แก่ ไม่ป่วย ไม่ทรุดโทรม หาทางเป็นเทวดาเพื่อได้นางฟ้าเป็นคู่ครองดีกว่า ตอนนั้นอารมณ์จิตต่ำมากแต่หลวงพ่อปานท่านก็ไม่ห้ามท่านว่าดีเกิดเป็นเทวดาดีกว่าเป็นคน ต่อมาเมื่อเที่ยวสวรรค์นานเข้านานเข้าก็พบผู้ทรงเกียรติท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าบารมีอย่างคุณตายแล้วจะมีนางฟ้าถึง 2,000 คนเป็นบริวารตอนนี้เริ่มมา เลยคิดว่าดีละเราจะมีนางฟ้าแวดล้อมถึง 2,000 คน รู้สึกโก้ไม่น้อยเลย อารมณ์อย่างนี้มีความภาคภูมิใจอยู่2 เดือน วันหนึ่งครูโรงเรียนประชาบาลเขาร้องขอให้ไปสอนธรรมแก่นักเรียน มีนักเรียน200 คนเศษเด็ก200เศษแกพูดคนละนิดละหน่อยเสียง คมหมด หนวกหูบอกไม่ถูกเมื่อกลับมาอยู่มานอนคิดว่าเด็ก200 คนเศษยังหูหนวกอย่างนี้ ให้แอบไปมีนางฟ้าตั้ง 2,000 คน แกคุยคนละนิดคนละหน่อยมีอารมณ์รำคาญแย่หรือ เลยเกิดอารมณ์เบื่อไม่อยากอยู่แล้วชั้นกามาวจรสวรรค์ย่องไปดูพรหม เห็นท่านอยู่กันสงัดคล้ายอยู่ในป่าช้า รู้สึกชอบใจ ได้ตัดใจไม่เอานางฟ้าหาทางไปพรหมต่อ รุ่งเช้าหลวงพ่อปานท่านมาหา ท่านถามว่าไอ้เจ้าลิงดำเบื่อนางฟ้าแล้วหรือ แปลกใจที่คิดอยู่ป่าช้าคนเดียว พระแก่นี่แอบรู้ได้อย่างไร พอคิดเท่านั้นท่านก็พูดใหม่ท่านว่าแกคิดว่าแกฉลาดกว่าฉัน แกหรืออย่าลืมนะว่าแกน่ะเป็นปู่ย่าตายายแก เป็นพ่อเป็นแม่แก และคนเป็นครูเป็นอาจารย์แก คนแก่ไม่ดีกว่าแก แกจะมีชีวิตหรือมีความรู้ไม่ได้แกจำไว้ ว่าอะไรฉันต้องการรู้ ฉันต้อง รู้ได้เสมอ แกแอบไปติดพันนางฟ้าอยากเป็นเทวดาก็มีเมียมากๆฉันรู้ และฉันไม่ขัดแก ก็เพราะเห็นว่าอารมณ์บารมียังไม่ดีพอแม้นชอบต่ำฉันก็ตามใจ พอเห็นว่าแกเป็นเทวดาดีกว่าเกิดเป็นมนุษย์ ระหว่างนี้อารมณ์แกข้ามกามาวจรไปแล้ว จงยึดพรหมเป็นกำลังใจคิดว่าเราจะรักษาฌานของเราไว้ด้วยชีวิต เราจะตายในฌานเพื่อจะได้เกิดเป็นพรหม เมื่อท่านให้กำลังใจก็ยึดเอาพรหมเป็นที่ไป เรื่องของอารมณ์เป็นอนิจจาตามที่เคยกล่าวมาแล้ว ในไม่ช้าก็มีอารมณ์เบื่อพรหม พอไปพบหลักฐานว่า ในอดีตเคยเป็นพรหมมาแล้วหลายวาระในที่สุดก็ต้องจุติจากพรหม มาเกิดเป็นคนบ้าง ไม่ใช่คนบ้างแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดนั้น เกิดแน่แต่มีสภาพไม่คงที่ ประมาณการเกิดตามที่พระท่านบอกเกิดมาแล้ว500,000 กว่า แต่จำนวน500,000 กว่านี้เป็นมนุษย์กับเทวดา พรหม รวมแล้วไม่เกิน200,000 ครั้งแอบลงนรกและเป็นสัตว์เดรัจฉาน เสีย300,000 ครั้งเลยเพื่อพรหมเข้าอีกคราวนี้เลยไปกันใหญ่ เรื่องของอารมณ์ในระดับแรกก็ให้หาที่ยึดก่อน เราจะยึดที่ใดก็ช่างให้เป็นที่เป็นที่ มีทุกข์น้อยกว่าปัจจุบันก็แล้วกัน เมื่ออารมณ์เต็มก็เลื่อนตัวขึ้นไปเองเรื่องของคุณหญิงสว่างจิตก็เช่นเดียวกัน ท่านเกาะใคร คนใดคนหนึ่งเป็นเพื่อนแก่นั้นดีแล้วเมื่อแก่เบื่อเข้าอารมณ์บารมีเต็มอัตราอารมณ์ก็จะย้ายขึ้นไปเอง จึงเชื่อว่าเกาะไม่ผิด เรื่องของท่านเจ้ากรมเวลาปฏิบัติ ควรหาเวลาว่างที่สุดอาศัยด้วยมีงานมาก หากเวลานั่งไม่สะดวกก็ หาทางพิจารณาเพื่อพบกันให้ใจสบาย โดยการพิจารณาเป็นเหตุให้เข้าถึงมรรคผลโดยเร็ว ก่อนหยุดฟังนึกเรื่องขึ้นมาเรื่องสำนักปู่สวรรค์ เมื่อไม่กี่วันมานี้อ่านหนังสือพิมพ์พบเรื่องท่านสร้างพระแก้วอาถรรพ์ เลยคิดว่าถ้ามากรุงเทพอยากให้ท่านเจ้ากรมพาไปดู พอเวลากลางคืนปฏิบัติปกติไปที่ บรรทุกำพลศิลาอาสน์และก็พบหลวงพ่อปาน พอจะถามท่าน เลยเห็นอาจารย์ใหญ่ท่านมาท่านพูดก่อนเลยว่าคุณจะไปยุ่งอะไรกับเขา การไปดีแต่ถ้าว่าเราหวังตัวไม่ดีกว่าหรือ ทุกคนถ้าห่วงตัวเองไม่มีใครเป็นอันตรายจากไฟอเวจี ตามที่นโปเลียว่าเลย ถ้าไม่ห่วงตัวเองไม่ว่า อยู่ที่ไหนไฟอเวจีก็ไม่ ท่านว่าไฟอเวจีหมายถึงสัตว์นรกที่มาเกิด เกิดมีอำนาจด้วยความเป็นอันธพาลและก็สร้างความเดือดร้อนรบราฆ่าฟันด้วยอกุศลกรรมบันดาล เลยไม่คิดไปอีกแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ